ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะ วันนี้อยู่กับเกม M U Ascension ครับ เวอร์ชันนี้มีภาษาไทยด้วยครับ และก็เซิร์ฟที่เขาเปิดนะครับ จะเป็นทางเซิร์ฟ Southeast Asia ครับ เปิดให้เล่นแล้วบน store ไทย ทั้ง iOS แล้วก็ Android ครับ M U Ascension เป็นเกมมือถือแนว MMORPG ครับ ภาพตัวเกมจะออกแนวแฟนตาซีย้อนยุคนะครับ และก็ในเวอร์ชันนี้เป็นเซิร์ฟแท้จากทางเว็บเซนเลยครับ ที่สำคัญตัวเกมมีบอทให้ฟรีด้วยนะครับ มีระบบ auto ทำให้เราฟาร์มสบายและก็ค่อนข้างจะมันมากครับ จากที่เล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับแอป UgPhone โปรแกรมจำลองมือถือบนระบบคลาวด์ทำให้เราเล่นเกมมือถือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้จะกดออกเกมไปแล้วก็ตามครับ ตัวแอป UgPhone ใช้ได้ทางมือถือและก็ทาง พี ซี ครับ เหมาะกับเกมที่มีบอทมีฟาร์ม auto ให้ครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากปล่อยบอทแต่อยากออกจากเกมมาฟังเพลงดูหนังครับ ก็สามารถทำได้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทดลองเล่นฟรีนะครับ สามารถโหลดใต้คลิปนี้ได้เลย จะได้เพชรในแอปฟรีเอาไปทดลองเล่นได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบสามารถเช่าต่อได้ครับ ตัวแอปก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกหลายราคาครับ แนะนำเป็นตัว จี วี ไอ พี ครับ จะตกวันละแค่ประมาณ สิบสอง บาทเท่านั้นครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้ ดาวน์โหลดกันได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาเกมฟาร์มมันๆ ฟาร์มแบบตี monster ตีบอส ล่าบอสอะไรนะครับ ก็แนะนำเป็นเกม M U Ascension ได้เลยครับ แล้วใครที่เคยเล่นเกม M U นะครับในสมัยก่อนอยู่แล้วนะครับ น่าจะชอบเล่นเกมนี้เลยครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแจกโค้ดด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นก่อนละกันนะครับ ในตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างเปิดไปเร็วมากครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ เอส เจ็ดสิบสาม แล้วนะครับ เปิดมาเร็วมาก เซิร์ฟค่อนข้างจะคนเต็มเร็วนะครับ เพราะว่าเพราะว่าตัวเกมเนี้ยมันเหมาะกับเปิดหลายจอได้ด้วยนะ คือบางคนเนี่ยจะเล่นทุกอาชีพ สามสี่ ตัวพร้อมกันครับ เรามาดูอาชีพเบื้องต้นที่เขามีให้เล่นกันตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตจะอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมีอาชีพ Knight นักดาบนะครับ นักเวท wizard ครับ นักธนูเอลครับ แล้วก็ Magic Gladiator นักดาบเวทมนต์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองนักดาบเวทมนต์ละกันนะครับ เดี๋ยวสร้างชื่อก่อน อ่ะ พิมพ์ชื่อเข้าไปครับผม ปึ๊บ เริ่มเกม โอเค เราก็จะมาอยู่ที่เมืองเกิดของเราครับ เกมนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายมากเลยครับเพื่อนๆ ซ้ายบนนะครับ มาถึงเราก็เดินทำ quest เลยนะครับ จะมี quest อยู่ตรงนี้ เรากดปุ๊บ มันก็จะเดินคุยไปเลยครับ เกมยังคงความสไตล์คลาสสิกอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีระบบนำทางอะไรที่มันแบบว่าให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในตอนหลังจะอิสระในการเล่นค่อนข้างสูงเหมือนกันครับ อ่าอันนี้มันก็มีคุย quest auto ด้วยนะครับ ถ้าแบบว่าเราไม่ได้กดคลิกที่หน้าจออะไรบ่อยๆเนาะ เรียกว่ากดคลิกทีเดียวมันทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้โปรแกรมบอทเปิดหลายจอน่าจะสบายเลยนะครับ อ่าเรามาดู quest แรกครับ เขาให้ตีแมงมุมนะครับสองตัวแล้วก็ตีลูกมังกรครับสองตัว ปึ๊บ แล้วตีไปครับ มาบ มาบแบบนี้ อ่า แล้วก็เมื่อของ drop นะครับ มันจะขึ้นว่าเราจะเปลี่ยนอาวุธติดตั้งอัตโนมัติเลยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เรานะครับผม และถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ คะแนนที่แบ่งกันได้ ตอนนี้คือเลเวลเราอัพแล้วนะครับ ถ้าเรากดเพิ่มเวลาทันทีนะครับปุ๊บ หมายถึงการอัพ status ครับ ตรงนี้เรากดที่แนะนำได้เลยครับ มันก็จะทำการอัพให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องเลือกเองก็ได้นะครับ เล่นง่ายมากๆครับ แล้วเราก็กดยืนยันไปครับปุ๊บ มันก็จะทำการอัพเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับของไอเทมนะครับ มันก็จะมีใช้ status นะ บางอันเราต้องดูครับ อย่างสมมุติว่าคาถาที่ได้มาใหม่เนาะ มันบอกว่า ใช้ค่าปัญญานะครับทั้งหมด สี่สิบ หน่วยถึงจะใส่อาวุธชิ้นนี้ได้นะครับเราก็ต้องอัพ status ตามอาวุธหรือว่าชุดตามที่เราจะใส่ได้ครับแต่เวอร์ชันนี้เนาะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เราสามารถกดอัพ auto ได้เลยนะครับตามคำแนะนำของมันมันจะอัพให้แบบตามตรงสายของเราเลยนะครับอันนี้ก็เป็นระบบที่สะดวกสบายมากขึ้นครับแล้วก็เมื่อ quest เสร็จแล้วเนี่ยมันส่งเองด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้กดส่ง quest เลยนะครับ quest มัน run quest ต่อมาเลยเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ quest เรียนลูกบอลไฟนะครับเรากดที่ quest ก็ได้นะมันจะพาไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น quest ตีบอส quest เรียน skill ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น quest เรียน skill เนาะอันนี้เหมือนเขาจะสอนเราซื้อนะครับเป็น skill book จากร้านค้านะครับปุ๊บซื้อมาเลยปั๊บ แล้วเราก็กดใช้ครับผม อ่านี่ครับจะเห็นช่อง skill ของเราใช่ไหมครับขึ้นมาแล้ว เวลาผ่าน quest ครับมันจะขึ้นมาขวาจอแบบนี้นะครับพร้อมกับรางวัลที่เราจะได้ครับอันนี้ได้เงินเนาะ สองหมื่น กดรับรางวัลครับปึ๊บ นี่ครับเกมค่อนข้างไปไวนะครับเกมนี้ก็เป็นสไตล์แบบว่าเราไม่ต้องอยู่จอก็ได้นะครับ bot ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนี่ครับมัน run quest ต่อไปแล้ว quest ต่อไปคือฆ่าปีศาจวัวนะครับแล้วก็เรียนสูญญากาศพอกดเรียนสุญญากาศมันก็ให้มาซื้อ skill ต่อนะครับอาชีพอื่น quest อาจจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับอันนี้อาชีพ magic เนาะ magic มันก็จะให้เรียน skill book อะไรเงี้ยครับแล้วถ้าเราอยากจะหยุดการตี auto ใช่ไหมครับอ่าให้เราหยุดตรงที่ฟันเฟืองด้านขวาจอครับ กดปิดตรงนี้ครับผมมันจะขึ้น manual นะก็คือไม่ตีครับแล้วก็ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะ bot อัตโนมัติครับเนี่ยครับผมเพิ่งเข้ามาเล่นแป๊บเดียวเลเวลสิบสี่แล้วยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับเลเวลค่อนข้างขึ้นไวเหมือนกันครับ แล้วถ้าเพื่อนๆหาช่อง Up Status ไม่เจอนะครับให้เพื่อนๆกดตรงรูปดาวกระจายตรงนี้ครับแล้วก็มาที่การเพิ่มคะแนนครับ เราก็เข้ามาหน้าต่างอัพตรงนี้ได้เหมือนกันครับในส่วนช่องเก็บของนะครับจะอยู่คำว่ากระเป๋าครับกดเข้ามาครับเพื่อนๆสมมติว่าเราตังหมดใช่ไหมครับเราอยากจะขายของหรือว่าช่องตัวละครเนี่ยเราเต็มใช่ไหมครับเราจะทำการขายโดยการกดเรียกคืนตรงนี้ครับของมาเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับแล้วกดใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วก็เกมมิวเนี่ยเมื่อเราใส่ของนะครับชุดหรือว่าอุปกรณ์ตัวเรามันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับตามของที่ถือเลยอันนี้ก็เป็นของอันนี้ก็เป็นความสนุกอีกส่วนหนึ่งนะครับแบบเราฟาร์มของได้เราเปลี่ยนชุดอาวุธก็เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ครับอ่าวิธีการขายของนะครับให้เรากดเรียกคืนครับตรงนี้ฟึบถ้าเรากดปุ๊บมันจะติ๊กทั้งหมดเลยนะเราก็เลือกเอาว่าเราจะขายอะไรบ้างครับอันนี้ผมจะขายทั้งหมดเลยนะครับอ่ามันก็จะขายไปแล้วได้เงินมา สองพันเจ็ดร้อย ครับวิธีการขายง่ายๆเลยแค่นี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่การซื้อยานะครับสมมุติว่ายาแดงหรือว่ายามานาเราหมดแล้วใช่ไหมครับให้เรากดที่ร้านค้าครับเพื่อนๆแล้วจากนั้นให้เรากดที่ส่งครับอ่ามันก็จะส่งมาที่เมืองครับแล้วก็เราไปซื้อ เอ็น พี ซี ยาครับร้านยามันจะอยู่ข้างในนี้ครับ มันก็คือสถานที่เกิดของเรานี่แหละครับ คุยกับเขาแล้วก็จะมียาให้ซื้อครับเราก็ซื้อไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆที่เปิดใช้งานบัตรพรีเมียมนะครับเพื่อนๆสามารถเปิดร้านค้าตรงไหนก็ได้นะครับตรงที่เราฟาร์มอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่การตั้งค่าของเกมครับเกมนี้มีภาษาไทยนะครับช่องนี้คือการใส่โค้ดครับอ่ะเพื่อนๆก็ใส่โค้ดตามนี้ไปเลยนะครับก็รวบรวมโค้ดมาให้แล้วเดี๋ยวผมจะหยุดอยู่หน้านี้สักประมาณสิบวินะครับ แล้วก็จะมีระบบต่อสู้กับบอสครับ ก็คือ monster สีทองนะครับ มันจะมี monster บอสตามเลเวลต่างๆนะครับ เราสามารถเดินไปหามันได้เลยนะครับ กดตรงนี้ก็ได้ มันก็จะถามว่าเราจะไปจริงหรือเปล่านะครับ ไปล่าบอส อันนี้ผมยังไม่ไปละกันนะครับ แล้วมันก็จะมี quest บอสด้วยนะ ตี monster สีทองครับ แต่ว่ามันจะขึ้นบนซ้ายจอเราคลิกตรงนั้นไปเลยก็ได้ครับ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะสำหรับโปรเติมเงินครั้งแรกนะครับ MU Ascension ก็มีเหมือนกันครับ กดที่เติมเงินครั้งแรกครับก็จะมีแบบยอดเติมสะสมนะครับ ศูนย์จุดห้าเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็ตกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเองเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ไอเทมนี้ไปเลยครับ จะได้คาถาสายฟ้ามายาชั้นเลิศครับ แต่ว่าในส่วนของไอเทมเนี่ยผมคิดว่ามันแบ่งตามคลาสของเราที่เราเล่นนะครับ แบบว่าถ้าเพื่อนๆเล่นนักดาบ มันก็อาจจะเป็นอาวุธอีกแบบนึงนะ ก็เรียกว่าเติมสายอาชีพไหนจะได้ของสายอาชีพนั้นประมาณนั้นครับ แล้วก็ยอดเติมเงินถ้าเป็น สี่ ดอลลาร์จุดเจ็ดเก้าเนี่ยนะครับ ตีไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ตัวเอลทานตะวันมาด้วยนะครับ และถ้าเติมครบ แปดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ โปรนี้เป็นเติมเงินสะสมตกอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สามร้อยยี่สิบ บาท เพื่อนๆจะได้เลือกปีกอะไรก็ได้ครับ ให้เลือกสองอย่างระหว่างปีกปีศาจนะครับ แล้วก็ปีกเทวทูตเนาะ เมื่อกี้น่าจะเห็นโชว์ตรงนี้เนาะ อ่า นี่ครับ มาพอดีเลยปีกปีศาจหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปีกเทวทูตครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม MU Ascension นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาเกมแนวฟาร์มแบบฟาร์มจัดๆเลยนะครับ แนะนำเกมนี้เลยนะครับ แต่ถ้าคนไม่เคยเล่นอาจจะมองว่าเอ้ยภาพมันเก่าไปหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ เกมก็ฟาร์มง่าย บอทค่อนข้างสนุกครับ เราสามารถเปิดหลายจอได้ด้วยเนาะ อย่างที่บอกถ้าใช้ UgPhone นะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้แอดไปก่อนนะ สวัสดีครับ